Car hood up นี่ไม่แน่อ๋อโอเคฝากระโปรงมันเปิดนะครับเขาขับโดยที่ฝากระโปรงมันเปิด เออ แล้วพี่มองเห็นได้ไงอะ
อบ top สิบหก คันสุดท้ายครับ
เอาภาษาไทยด้วย
ออกมาแล้ว
เอ้า
ไม่รู้แหละ
เอาแล้วพี่พี่ พี่มองเห็นได้ยังไงก่อน กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตและก็ รายการที่ผมไม่ได้ทำนานมาก Next the Peeping Level นะครับที่ไม่ได้ทำนานเพราะว่ามัน มันเสี่ยง นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ทำนะครับโอเควันนี้ก็จะเป็น Big Ass นะครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง <laughs> จะเป็นยังไงปะเอ่อร่างกายเขาทำมาจากเจลลี่เหรอ มาอันแรกก็ลูฟี่เลยนะครับ อ่ารู้อย่างว่าเอาหมายทำไมมันเสี่ยงโอ้ย โอ้ย อ่า ผมลั่นตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าหาลั่นนะ แขนกูนี่แหละลั่น <laughs> น่าจะไปโรงพยาบาลตั้งแต่ดอกแรกแล้วเนี่ย ดี Hot Wheel Collection อ่า เด็กสมัยนี้เล่นกันหรือเปล่า Hot Wheel ครับ สมัยผมไม่มีโอกาสได้เล่นเลย ไม่ใช่อะไรครับแม่งโคตรแพง <laughs> สมัยนี้ซื้อให้ลูกเล่นลูกเล่นได้ สามสี่ วัน เบื่อละ แต่มันแพงมากนี่ครับโอ้โหแล้วถ้ามีคอลเลกชันขนาดนี้ เพื่อน อือหือ โอ้ โอเคจัดตู้นะครับ เชื่อป่ะเอาไปขายนี่ผมว่าได้หลักล้านน่ะ ล้านบาทนะไม่ใช่ล้านเหรียญ ผมว่าอาจจะได้เยอะกว่านั้นอีกเพราะบางคันมันแรนะครับสำหรับคนที่ชอบสะสมอ่ะ คนที่เขาสะสมเขาก็ไม่เชิงจะว่าเอามาเล่นนะครับก็คือเขาเขาสะสมอ่ะซื้อมาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้วิศวกรตุรกีนะครับ ทำ Real Life Transformer จากรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอามาสองอันน้ำตาผมไหลซะแล้ว มันจะแปลงร่างแหละรู้ แต่มันคงไม่เหมือนในหนัง ผมว่าน่าจะเหมือน เดี๋ยว แปลงให้เป็นรถบังคับเลย ผมว่ารถบังคับ เพราะพี่แกถือรีโมทอยู่ กี่นาทีวะเนี่ยเดี๋ยวต้องรีโอสามนาที โอเค เหมือนของเล่นที่ผมซื้อให้ลูกผมเล่นนะครับ แต่คันของผมมันคันแค่นี้ <laughs> อันนี้คันเท่าของจริง เสี่ยงอีกแล้วอ่ะ Shot at with ห้าสิบ cal
About to get shot at with a fifty cal. Ready. Let's do it.
โอเค เขาจะเอ่อกระจกใช่ไหม ไม่เข้า โอเค เล็ก the peep กิ้งเลเวลเนี่ยมันก็จะเสี่ยงประมาณนี้แหละ เอาไม่เป็นไรต่อต่อต่อ อืม เขาโมรถมา ให้ทำอะไรได้อะ Special need for its owner ยก อ๋อ โอเค อันนี้ดี รถสำหรับคนพิการนะครับ เนี่ย โอ้โห ห้าสิบเจ็ดวิ เอา เอาเก็บ โอเค ตอนแรกผมนึกว่าจะแบบจะกางแล้วก็จะลงไปนะครับ แต่ที่ไหนได้อ๋อโอเค เขาเอาเก็บ Next the peeping level Insane beatbox skill beatbox แบบขั้นเทพ
I want to make some go.
อืม โอเค
Join. Let me jam on the beat. I like these bass sweet. Frequency rock street. We make and again a week.
Nick the Peep King <laughs> โอเค ผมไม่ค่อยรู้จักคนที่ทำ beatbox เป็นสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหน และก็ลองไปทำเองครับ ก็เลยรู้ว่า มึงอย่าทำเถอะ เลิกคิด อือหือโอเค อืมเอาเดี๋ยวเราผมพูดตอนที่มันจบ เขาบอกว่า steampunk นะครับ ก็แนวแนวเครื่องจักรไอน้ำหรือเปล่า ผมว่าเครื่องจักรไอน้ำแหละ ไอ้พวกนี้ขับเคลื่อนด้วยไอน้ำนะครับ อือหือ เป็นผมผมหัวทิ่ม ผมไม่เคยเล่นด้วยซ้ำไอ้สกีเนี่ยก็อยู่ไทยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปเล่นที่ไหน โอ้ อย่าบอกว่าเออ พี่แกไม่ได้ทำแค่จักรยานซะด้วย โอเค เดี๋ยวมันมันมันเครื่องเจ็ตหรือเปล่าวะเนี่ย Engine มันมันมันเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันใช้เครื่องเจ็ตไหมอะ Astonishing มันคืออะไรสิ น่าประหลาดใจ เออกูอยากรู้มันมันเป็นเครื่องเจ็ตหรือเปล่าผมว่าน่าจะเจ็ตแหละคุณตาอายุเก้าสิบเจ็ดปีนะครับมาจากสงครามโลกครั้งที่สองกำลังจะกระโดดร่มเหมือนปกติ ในดีเดย์จัม อืม ตาก็โหดเกิน ท่านผู้ชมกล้าปะ มีใครกล้ากระโดดร่มไหม ผมเคยกระโดดหอสูงอยู่นะตอนเรียนรอดอ แต่อันนั้น อันนั้นนะมันจิบจิบแต่เนี่ยจากบนเครื่องบิน ร้านอาหารนี้เสิร์ฟเบียร์โดยใช้รถไฟของเล่น อ๋อ ทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ปะ เฮ้ยมันหยุดได้ด้วยเหรอ อ๋อมันไม่หยุดอ๋อหยุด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  ซูชิสายพาน ใช่ แต่อันนี้เป็นเบียร์เบียร์รถไฟเหรอ หรือว่าเบียร์สายพาน อ๋อ car hood up นี่ไม่แน่อ๋อโอเคฝากระโปรงมันเปิดนะครับเขาขับโดยที่ฝากระโปรงมันเปิด เออ แล้วพี่มองเห็นได้ไงอะ
อบ top สิบหก คันสุดท้ายครับ
เอาภาษาไทยด้วย
ออกมาแล้ว
เออ
ไปรู้แหละ
เอาแล้วพี่พี่
รถดิฟวิ่ง
พี่มองเห็นได้ยังไงก่อน
รถดิฟมองกระจกข้างครับไม่มองกระจกหน้า
โอเคเอา
เอาเอากับเขาครับดาวิเด
เอ้ย
ก็ไม่ได้เสียดายของไฟมาที่หนึ่งครับ
ครับ
โอเคเอา
แล้วต้องไปมันท่านี้นะครับ
พี่แกมองกระจกมองด้านข้างเอา
ดีว่าเป็นรถดิฟนะ โอ้ย
แล้วคันหลังนี่มองไม่เห็น <laughs> คันหลัง คันหลังนี่คือเห็นแต่ควันนะครับ เกิดไม่แน่อาจจะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่ทำให้แซงไม่ได้เดี๋ยวนะ ประเทศไทยซะด้วยแฮะ เพราะฉะนั้นอีกสักอัน อ่า climb racing เหรอ รถปีนหน้าผาเหรอ โอเค อ่า มัน มันเป็นรถบังคับนะครับ แล้วเขา slow speed ลง ทำให้เราดูเหมือนว่ามันเป็นรถใหญ่นะครับ แต่ความจริงมันเป็นรถบังคับ <laughs> ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เจ อืม หลังๆมานี่ไอรายการซีซั่นสองเริ่มมาแล้วนะครับ อย่าง Next the Peaking Level เนี่ยอาจจะเสี่ยงหน่อยแต่ก็ต้องลองดูนะครับ เพราะว่าเขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นไปแล้ว ถ้าถ้าคลิปไม่ได้ออนเนี่ยก็ให้เข้าใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น